Roll on For men โรลออนสำหรับคุณผู้ชายค่ะเข้าครัวนะคะไม่ได้ทำอาหารค่ะ แต่ว่าจะมาทำโรลออนสำหรับรักแร้นะคะของ For Men ค่ะรักแร้ for men นะคะสำหรับการทารักแร้นะคะ เพื่อดับกลิ่นค่ะ ก็มีอุปกรณ์นะคะ อันนี้ค่ะสามีไม่เคยซื้อนะคะ แต่ว่าทำเองโดยธรรมชาติค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ นี่ค่ะ แก่นผึ้งหรือว่า cire d'abeille นะคะ แล้วก็จะมี บิคาร์บอเนตแล้วก็จะมี huile de coco ก็คือน้ำมันมะพร้าวนะคะ fleur de maïs หรือว่าแป้งข้าวโพดค่ะ ก็จะมีอยู่ 4 อย่างนะคะ แก่นผึ้งนะคะ แล้วก็นี่ค่ะตัวนี้ บิคาร์บอเนตนะคะ น้ำมันมะพร้าว แล้วก็แป้งข้าวโพดแล้วก็อุปกรณ์ใส่โรลออนค่ะ ซึ่งซื้อมาเป็นแพ็คนะคะ โอเคค่ะทำยังไงบ้างไปดูกัน คนฝรั่งเขาทำกันแบบไหนแบบธรรมชาติค่ะตัดตัวแก่นผึ้งนะ คะ
It's okay.
อันนี้ใส่ใน ถ้วย
I'm not ready. I'm not ready.
นะคะ ตัดแก่นผึ้งมานะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไว้ในถ้วยเพราะเราจะไปต้มในน้ำร้อนนะคะ
Je vais faire un déodorant.
แล้วก็ตักตัวน้ำมันมะพร้าวมา
Je vais faire un déodorant.
ผสมกันในนี้นะคะ ปริมาณเท่าไหร่ก็
Mais parce que c'est... Ouais, c'est pour faire du déodorant.
ตามที่สามีทำอะค่ะ ก็เดี๋ยวนะคะ ประมาณนี้ Combien?
Three big spoons.
อ๋อ three spoon นะคะนำตัวนี้นะคะที่เราใส่ถ้วยไว้แล้วนะคะ มาตั้งไว้ในน้ำร้อนนะคะรอจนกระทั่งข้างในเนี้ยค่ะ ละลายค่ะเราก็ตั้งไว้อย่างนี้แบบนี้เลยนะคะ นะคะจะเป็นตัวกลิ่นนะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบกลิ่นไหนของตัวโรลออนนะคะ ซึ่งสามีก็จะมีอโรมา อันนี้ตัวมิ้นนะคะมอง แล้วก็จะมีตัวนี้คืออะไร มันเป็นตัวทำให้มีกลิ่นหอมนี่ลาเวนเดอร์ค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไร แต่ว่าจะนำไปใส่ในตัวโรลออนด้วยนะคะทีนี้รักแร้ของคุณท่านก็จะมีความหอมนะคะ ของคุณผู้ชายค่ะ มีเสียงรบกวนนะคะ ลูกชายกำลังเล่นของเล่นค่ะ ก็จะมีเสียงดังรบกวนในการทำงานนิดนึงนะคะ นี่คือใกล้ละลายแล้วค่ะ หลังจากละลายแล้วนะคะ แล้วก็ใส่บิคาร์บอเนตลงไปนะคะ ใส่จำนวน 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เหมือนกับตัวน้ำมันมะพร้าวเราใส่ลงไปก็ 3 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่ตัวแป้งข้าวโพดนะคะ หรือว่า fleur de maïs นะคะ ลงไป 3 ช้อนเหมือนกันนะคะ ใช้ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เน้นนะคะ ช้อนโต๊ะนะคะมันเป็นรูปแบบของทางฝรั่งค่ะ เขาใช้แบบ nature อะค่ะ แบบใช้แบบธรรมชาติเนาะเขาก็ไม่อยากให้มีสารเคมี ก็ทำเอง ก็ถือว่าดีต่อร่างกายเนาะ แต่ทางเราอาจจะสะดวกในการซื้อ
You mix.
แล้วก็ทำการคนผสมนะคะ
Attention, c'est chaud, hein, Tony.
สีสันก็จะได้สีเข้มข้นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ทำการใส่กลิ่นลงไปนะคะ ซึ่งอันแรกจะเป็นมองหรือว่ามิ้นนั่นเองนะ คะกลิ่นมิ้น
Ça sent fort, attention. Ça sent fort.
กลิ่นก็จะหอม
Tu le sens?
อันนี้แล้วแต่เลยนะคะว่า คุณผู้ชายจะใส่กลิ่นไหนลงไปนะคะ อันนี้คุณสามีใส่กลิ่นมองหรือว่ามิ้นนั่นเอง ไม่พอค่ะ ใส่เพิ่มเติมเป็นอะไรคะ
Lavande.
ลาวองเดอร์หรือลาเวนเดอร์นั่นเองค่ะ เอาไหนครับ อันนี้ได้ครับ ขวดสุดท้ายนะคะ อันนี้ เขาใส่หลายอย่างนะคะ อันนี้ก็เลือกแต่ว่าคุณผู้ชายจะใส่กลิ่นไหนลงไป อันนี้จะเป็นอะไรคะ
Yaouli.
Pure Essential นะคะ มันก็จะเป็น nature อันนี้ของฝรั่งเศสนะคะ ของไทยคงต้องไปหาเองว่ารสชอบกลิ่นไหนนะคะ มันก็จะมีกลิ่นมะลิใช่ไหมกลิ่นอะไรที่เหมาะกับคุณผู้ชายนะคะ แล้วทำการคนต่อค่ะ อันนี้เรายังเปิดไฟอยู่นะคะ แต่ว่าเปิดไฟในระดับที่ต่ำระดับ2นะคะ แล้วก็ทำการใส่ คุณผู้ชายอยากได้กลิ่นหอมก็ใส่ลงไปแล้วแต่นะคะ ว่าจะใส่มากใส่น้อยชอบกลิ่นขนาดไหนนะคะ แล้วนะคะปิดไฟแล้วค่ะ แล้วเตรียมใส่ในขวดนะคะ ทำการเทใส่ขวดโรลออนนะคะ ที่ได้ที่ซื้อมา อันนี้ต้องใช้ความสามารถนิดนึงเพราะว่าอาจจะหกนะคะ ก็ต้องหาอุปกรณ์มาทำการใส่ การเวลาทำการใส่นะคะ ให้ใส่ตอนที่ขณะที่ร้อนๆนะคะ ใส่ในบรรจุลงไปในภาชนะนะคะ เพราะว่าถ้าเย็นแล้วมันจะ แห้งแล้วก็ไม่สามารถใส่ได้ เพราะว่า ตัวน้ำทำอะไรนะคะโรลออนเนี่ยมันก็จะแข็งตัวนะคะ ก็ต้องใส่รีบใส่ บรรจุลงไปเพลินได้หลายขวดนิดนะคะ ก็สามารถนำมาใช้ได้หลายวันเลย แล้วก็คงเป็นเดือนเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะเราใส่เสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ พักไว้ทิ้งไว้จนกระทั่งโรลออนเย็นนะคะ พอเย็นแล้วปุ๊บเราก็นำเข้าตู้เย็นปิดฝาแล้วเข้าตู้เย็นแล้วทิ้งไว้1คืนพรุ่งนี้เราก็สามารถนำโรลออนนี้กลับมาใช้ได้ คุณผู้ชายก็จะมีความมั่นใจค่ะว่าโรลออนนี้เป็นธรรมชาติแล้วก็ปราศจากสารเคมีค่ะ ดมรักแร้แล้วก็ หอมจังเลย สาวรักสาวหลงเลยนะคะ โอเคค่ะเคล็ดลับง่ายๆนะคะ โอเคว่าอาเบียงตู และสุดท้ายก็จะ มั่นใจด้วยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ